รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ศูนย์การค้าสเปลแอทฟิวเจอร์พาร์ค
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Thaibiztoday ธุรกิจไทยวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเนี่ยพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ และในวันนี้นะคะมีพิธีเปิดโครงการพัฒนารูปแบบและยกระดับคุณภาพ ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนหรือ Fix it Center Thailand 4.0 ค่ะ ภายในงานจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
จัดกันอย่างต่อเนื่องกับการปล่อยขบวนคาราวานในพิธีเปิด โครงการพัฒนารูปแบบและยกระดับคุณภาพ ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน หรือ Fix it Center Thailand 4.0 ในส่วนภาคกลาง ณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม เมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมา เพื่อเป็นการแจกจ่ายมาตรฐานการทำงาน และกรอบการยกระดับคุณภาพที่ชัดเจนไปยัง Fix it Center ทั่วประเทศ ทั้งนี้เพื่อเป็นการให้นักเรียนนักศึกษาอาชีวะ ได้ศึกษาเรียนรู้และนำเทคโนโลยี นวัตกรรม และวิชาชีพไปบริการชุมชน เพื่อช่วยแก้ปัญหาและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน
ในปีนี้เนี่ยเราเพิ่มคำว่า สู่ Thailand 4.0 เนี่ย หมายถึงเรามีการปรับรูปแบบของการจัดกิจกรรม ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนหรือว่า Fix It Center เนี่ยโดย ประการแรกนะครับก็คือเราพยายามบูรณาการ อาศัยภาครัฐ เอกชนและก็ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับตามนโยบายของรัฐบาลสานพลังประชารัฐนะครับเข้ามาร่วมดำเนินการในการกำหนดกิจกรรมในการกำหนด สาขาวิชาชีพนะครับประการที่2ก็คือเรา เน้นในการบำรุงรักษา เราไม่ซ่อมให้เขาอย่างเดียวแต่สอนให้มีการบำรุงรักษา นะครับเครื่องมือเครื่องใช้เพื่อให้อยู่ได้คงทนใช้ได้ถูกต้อง นะครับและประการที่3ก็คือเราจะเน้นนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับตามความต้องการของทุกภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วกลอ.อส.ก็คือคณะกรรมการ ร่วมกันผลิตกำลังคนระหว่างภาครัฐและเอกชน ในการที่จะดำเนินการกิจกรรมเพื่อให้ สอดคล้องกับความต้องการของ พี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริงนะครับโดยใช้กลไกของการเรียนการสอนอาชีวศึกษา นะครับเพื่อมุ่งพัฒนาการเรียนการสอน ให้เด็กได้มีทักษะจากประสบการณ์จริงและก็มีจิตอาสาครับ
รู้สึกภูมิใจครับที่ว่ามาช่วยพวกชุมชนชาวบ้านนะครับ ที่ว่า อย่างน้อยเขาไม่มีเวลาไปถ่ายน้ำมันเครื่องครับ แต่วันนี้เราก็มาช่วยถ่ายน้ำมันเครื่องให้พวกเขาอะครับ
และนี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศทั้งหมดของพิธีเปิดโครงการ Fix It Center Thailand 4.0 จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ วันนี้นะคะหมดเวลาของรายการเราลงแล้วค่ะ สามารถติดตามรับชมนะคะ ได้ในวันเสาร์เวลา 21:15 น.ค่ะ อย่าลืมนะคะ ข่าวธุรกิจรวดเร็วทันสมัยต้อง Thaibiztoday เท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมา กรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงาน หรือพพ.ได้จัดให้มีพิธีเปิดโครงการ และการสัมมนา ชี้แจงหลักเกณฑ์การประกวดบ้านจัดสรรอนุรักษ์พลังงานดีเด่น ประจำปี 2560 ขึ้น
คาดว่าจะมีผู้ส่งผลงานเนี่ยเข้ามาสัก100 กว่าแห่งนะครับ ซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมาอยู่ 2 ครั้งเนี่ยปีแรกเนี่ยมีผู้ส่งผลงานมา 99 ผลงานนะครับ ปีที่ 2 มีผู้ส่งผลงานประมาณ 113 ผลงานนะครับนะปีนี้คาดว่าก็คงจะมามากกว่าเดิมนะครับ ขออนุญาตเชิญชวนนะครับ ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ผู้รับสร้างบ้านนะครับ บริษัทรับสร้างบ้าน บริษัทออกแบบบ้านนะครับส่งผลงานดีๆนะครับ เกี่ยวกับบ้านอนุรักษ์พลังงานดีเด่นนะครับ โดยส่งผลงานมาที่กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน หรือว่าส่งผ่านทาง housingaward.com นะครับ
สนับสนุนโดย ธนาคารธกส เคียงคู่รู้ค่าประชาชน